ครูสลาปลื้มรับดุษฎีบัณฑิตวิชาภาษาไทย เป็นปลื้มอีกเรื่องหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากบทเพลงเล่าสู่หลานฟังที่บอกเล่าแทนความรู้สึกของคนไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ถ่ายทอดโดยเหล่าศิลปินลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นต่ายอรไทย ไผ่พงศธร ป๊อปปี้ปัชญารัตน์ มนแคนแก่นคูณ หลี่ถังชลธีสิริพรอำไพพงษ์หญิงลีศรีจุมพล ไม้พิรมพร ตั๊กแตนชลดา ดอกอ้อทุ่งทอง เปาวลีพรพิมล ล่าสุดครูสลาคุณวุฒิได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีซึ่งงานนี้สำนักข่าวไทยๆก็ได้ต่อสายตรงถึงครูสลาถามถึงความรู้สึกในการได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้กันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจสูงสุดนะที่ครั้งหนึ่งเราได้ถูกมองเห็นจาก สถาบันที่เราได้ร่ำเรียนมาเลยนะครับ คือม.ราชภัฏอุบลเนี่ย เดิมทีก็คือวิไลครูอุบลราชธานี ซึ่งครูเป็นศิษย์เก่าที่นั่น
อืม
เป็นศิษย์ตั้งแต่ปวส.ต้น ปวส.สูง หลังจากนั้นก็ออกมาเรียนต่อที่มสธ.และอยู่มาวันหนึ่ง พอเราได้มาทำหน้าที่ เป็นข้าราชการครูจนมาเป็นครูเพลงจนบัดนี้นี่
ครับ
ท่านก็ยังตามเฝ้ามองเราอยู่
อืม
และสุดท้ายท่านก็ได้มอบดุษฎีบัณฑิตให้ ก็ถือว่าเป็นความ ภูมิใจสูงสุดนะของตัวครูและก็ครอบครัวครับ
สลาคุณวุฒิเป็นครูและนักแต่งเพลงไทยลูกทุ่งและหมอลำชื่อดังอายุ 54 ปี อดีตเคยเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านดอนชี อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี และได้เข้าสู่วงการคนเขียนเพลงเมื่อปีพ.ศ. 2525 จากคำชักชวนของปัญญาคุณวุฒิ วิทยากีฬา และรุ่งเพชรแหลมสิงห์ บทเพลงแรกที่ได้บันทึกเสียงคือ สาวชาวหอ ขับร้องโดยรุ่งเพชรแหลมสิงห์ ถือว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดในฐานะนักแต่งเพลงมือทองที่ใช้ภาษาเรียบง่ายเนื้อหาไพเราะกินใจผู้ฟังโดยครูสลามีหลักประจำใจที่ใช้เป็นแนวทางในการแต่งเพลงที่ไพเราะกินใจผู้ฟังมีอยู่ 5 ประการคือ ขึ้นต้นต้องโดนใจเนื้อหาในต้องคมชัดประหยัดคำไม่วกวนทำให้คนฟังนึกว่าเป็นเพลงของเขาจบเรื่องราวประทับใจ ปัจจุบันครูสลาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายผลิตและสร้างสรรค์ผลงานเพลงในบริษัท GMM Grammy Gold พร้อมทั้งเป็นศิลปินเพลงในนามศิลปินครูบ้านป่า สลาคุณวุฒิ เป็นนักประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งและหมอลำ ฉายานักแต่งเพลงมือทองสมองเพชร ซึ่งแนวเพลงมีทั้งสร้างสรรค์ ส่งเสริมสังคม การศึกษา นอกจากนี้ก็ยังเป็นวิทยากรบรรยายเชิงวัฒนธรรม ทำหน้าที่โปรดิวเซอร์ นักวิจารณ์เพลงในการประกวดร้องเพลงอีกด้วย สำนักข่าวไทยๆ ขอแสดงความยินดีกับครูสลา และจะรอชมผลงานเพลงดีๆจากครูสลาตลอดไปเลยค่ะ